สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่กับ
สวัสดีครับ
พี่โอม เราจะมาคุยกันเรื่องเหรียญนอกจากเหรียญพระเครื่องที่เราสามารถเจอหรือว่าเราสามารถหาที่ไหนก็ได้แล้วไปขายแล้วได้เงินเนี่ย อีกประเภทหนึ่งก็คือเหรียญกระสาบนั่นเองทำไมเราถึงพูดเหรียญกระสาบวันนี้เพราะว่าในวงการหรือว่าในตามสื่อต่างๆตอนนี้มันมีกระแสการหลอกลวงกันเยอะ
ไปเจอโฆษณาอันนึงประกาศขึ้นมาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะรับซื้อธนบัตรเก่ารุ่นหายากเลย
มาดูประเด็นต่อเนื่องเรื่องกรณีนำเสนอไปเมื่อวาน เพจประกาศขายแบงค์ปลอม
คราวนี้เนี่ย ใบรับรองเนี่ยมีละ
อืม
เดี๋ยวคุณต้องเสียอีกเสียค่าภาษี
คือหลอกลวงให้โอนเงินนะคะ
ไม่ตอบ แต่บล็อกแล้วก็หายไปเลย
เราก็เลยนำมาให้รู้ว่าวันนี้การหลอกของเขาเนี่ยมันหลอกจากอะไร แล้วสองไอ้แบบที่เล่นกันแบบที่คุณเจอแล้วคุณได้เงินเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหนกันแน่นะครับ การหลอกลวงเนี่ยเวลาเขาหลอกเขาจะหลอกเอาเงินเราทั้งที่เรามีของและเราจะขายให้เขาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะใช้เทคนิคอะไรหลอกเราครับพี่โอ
เขาก็จะมาในรูปแบบลักษณะว่าเราติดต่อไปทางเขาเขาจะมีเพจหรือว่าลง TikTok หรืออะไรประเภทนี้แล้วเราติดต่อเขาไป
ครับ
แล้วเราส่งรูปไปให้เขาดู เขาก็จะสมมุติว่าเหรียญในตลาดเนี่ย ซื้อขายกันอยู่ประมาณ200-300แต่เขาจะประเมินราคาให้เราเนี่ยเป็นหลักแสนหรือหลักล้านเลย เพื่อให้เราตกใจ
คือ ทำให้เราแบบโลภอะว่าง่าย
ใช่ใช่ๆทำให้เราแบบโอ้โฮ ขะได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนมากมิจฉาชีพเนี่ย มาใน TikTok หรือมาในเพจเนี่ยมันจะมีคนติดตามเยอะดูเยอะ
ๆครับ
แล้วเขาก็จะลูกค้าจะหลงเชื่อแล้วก็ส่งรูปไปถาม แล้วเขาก็จะมาในลักษณะว่าตีราคาเกินเลยความเป็นจริงไปเยอะ
ครับ
แต่ว่าเขาจะหลอกเราโดยที่ว่าเขาจะให้เราอะ ต้องทำสัญญาอย่าขายใครนะ
ฮะ
ใช่สมมุติว่า คุณทำสัญญากับผมหน่อยว่าคุณรับปากผมแล้วนะว่าคุณจะไม่เอาชุดที่คุณส่งมาให้ผมดูเนี่ยขายใคร
ฮะ
แล้วเขาก็จะหลอกให้เราเนี่ย แต่การทำสัญญาเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำสัญญา หลอกให้เราโอนตังการทำสัญญา
แต่ว่าเขาไม่ได้มาหาเราเลย
ไม่ว่า ใช่ครับเขาไม่ได้มาหาเราเลยเขาจะหลอกประมาณนี้ให้เราอะโอนค่าทำสัญญาให้เขาไม่ว่าจะเป็น1,000บาท2,000บาทหรือ3,000หรือแต่แล้วแต่มิจฉาชีพของแต่ละคนว่าเขาจะเอาหลอกเอาเงินเท่าไร
อ่ะ
400บางคนโดน400บาท500บาทก็มีครับ ทั่วไปครับ
อ๋อแต่ผมเห็นบางคนเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าโดนหลอกว่ามันต้องทำการ cer ก่อน
ใช่ครับเขาจะเอาไปเหมือนแบบว่าเอาไป cer ให้ว่า เหรียญเนี่ย แท้หรือเก๊หรือจะ มีเปอร์เซ็นต์คุณภาพอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับครับ
อ๋อเพราะ
อย่าง ตัวอย่างอันเนี้ยเป็น cer ที่มีมาตรฐาน
ครับ
อันเนี้ย cer ที่มีมาตรฐานก็จะออกมาในรูปลักษณะอย่างนี้
อืม
ครับ
อ่ะทีนี้ผมจับ เทคนิคได้สองอย่างหนึ่งถ้าเขาเห็นของคุณมีราคา
ครับ
เป็นเราอ่ะเราก็ต้องไปหาเขาเลยถูกไหมพี่
ใช่ถ้าโดยปกติ
เราไม่ควรจะปล่อยเวลาให้มัน
ทั่วไปเนี่ยครับใช่ถ้าเป็นพ่อค้าที่แบบสุจริตตรงไปตรงมาเนี่ยเขาก็จะไม่มามีการแบบว่าเฮ้ยคุณต้องทำสัญญากับผมนะอะไรอย่างงี้เพราะเขาเห็นของว่ามันมีราคาเนี่ยเขาจะต้องเดินทางมาซื้อหรือติดต่อยังไงก็ได้ที่ทำการซื้อเหรียญชุดนี้ให้ได้อะไรเงี้ย
ให้ได้ไปเจอของจริงทันทีว่าง่ายๆอันนี้อย่างหนึ่งและอย่างที่สองคือไอ้พวกเนี้ยเวลา
ใช่ครับครับครับ
cer เนี่ยมันไม่ใช่400-500 700-800
ใช่ครับ
มันพันกว่าบาท 2,000
ใช่ครับอย่าง cer ที่อย่างเงี้ยอย่างของ cer ของสำนัก NGC เนี่ยพวกสยามคอยอะไรเงี้ยครับค่า
ครับ
cer ก็เหรียญละตกหลักพันนะครับพันกว่าบาทขึ้นไป
เป็นพันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่ครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับไม่ได้ต่อแบบทั้งกองหรือแบบอะไรอย่างงี้ครับค่าประเมินของเขาเนี่ยครับ
อ๋อแสดงว่าหลังจากนี้คุณก็ต้องระวังแล้วว่า ถ้าทั้งกองเลย 1,500 2,000เนี่ยแปลว่าไม่ใช่แล้วหรือ มิจฉาชีพได้ดูเทปนี้แล้วอาจจะปรับกลยุทธ์ว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราต้องเก็บเป็นเหรียญเหรียญพันกว่าบาทอ้าวถ้ามึงโง่มึงก็โอนไป <laughs> เพราะว่าพวกเนี้ยคุณสังเกตนะครับ
ครับ
เขาต้องเอาเหรียญจริง
ใช่ครับ
ไป cer ไม่ให้ cer จากรูปได้เป็นไปไม่ได้ที่ cer จากรูปแล้วจะออกผล
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
เพราะบางสถาบันอย่างเงี้ยครับอย่างของ NGC อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มัน cer ทีเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยได้บางครั้งรอเป็นปีนะครับ
โห
ครับอย่างส่ง cer เนี่ยครับ
เพราะอันนี้ของนอกถูกไหมครับ
ใช่ครับอย่างสถาบันนี้เป็นของนอก
แสดงว่า สยามคอยเนี่ยเร็วสุดเพราะว่าของไทย
ครับอย่างสยามคอยเนี่ยเป็นของประเทศไทย
แต่ก็พันกว่าอยู่ดี
ใช่ครับต่อเหรียญเนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพึงระวังสมมติคุณ วันเนี้ยคุณส่งไปทั้งกองแล้วเขาคิดคุณเหรียญหนึ่งพันกว่าบาทแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเหรียญจริงของคุณไปหนึ่งคุณก็ต้องรู้แล้วว่ามันไม่ใช่นะครับ แล้วสิ่งที่เขาหลอกๆกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเหรียญประเภทไหนที่ คนจะหลงเชื่อ
อืมอย่างส่วนมากก็จะเป็นเหรียญใช้ทั่วไปอะครับเหรียญที่มีหมุนเวียนเหมือนใช้จ่ายสมัยก่อนอย่างเงี้ยครับส่วน
ก็คือเหรียญที่เป็นไปได้ว่าใครๆก็มี
ที่มีใช่ที่มีจำนวนเยอะๆด้วย
อ๋อ
หมุนเวียนในท้องตลาดเมื่อก่อนอย่างพวกแบงค์10ทรงม้าเหรียญครุฑปี17เหรียญครุฑ5 บาทอะไรเงี้ยที่เขาชอบหลอกหลอกหลอก
เหรียญคุด 17นี้ผมยัง วันนี้ผมยังเชื่อว่ามันมีราคาอยู่แล้วพี่โอจริงๆแล้วมันมีไหม
ครับ คือมันต้องเล่นตัวแบบพิเศษหรือเหรียญแปลกๆเช่นพระเศียรตรงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั่วไปเนี่ยมันพบเจอน้อย ส่วนมากก็จะเจอเป็นปกติทั่วไปราคามันก็สวยๆมันก็แค่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เหรียญนอกเนี่ยคนไม่ค่อยโดนหลอกกันหรอกเพราะคนไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหรียญต่างประเทศมันจะเอามิจฉาชีพมันจะเอามาหลอกน้อยเพราะว่ามันโดยทั่วไปชาวบ้านทั่วไปก็จะไม่ค่อยมี
อืม
ครับ
ให้หลักๆที่คนดูเนี่ยเวลาเขาไปเจอแล้วเขามีโอกาสได้เงินเนี่ยมันจะมีเหรียญประเภทไหนบ้างครับ
คือประเภทที่แบบว่าถ้าแบบได้เงินเป็นแบบหลักแสนหรืออะไรหรือหลักหมื่นหรือหลายๆหมื่นอะไรเงี้ยถ้าไปเจอเป็นประเภทพวกเหรียญทองคำที่มีอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยพวกนี้ก็มีราคาหลักหลายๆหมื่นอยู่แล้วอะครับ
อันนี้เราจะเรียกว่าเหรียญที่ระลึก
ใช่อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกประเภททองคำ
คือเหรียญที่
ซึ่งก็ไม่แน่อาจจะมีอยู่ในบ้านเราก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ คือจะออกใน
ในวาระต่างๆเงี้ยครับวาระที่ระลึกของแต่ละปีของแต่ละวาระโอกาสอะไรอย่างงี้ครับ
แต่ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินเนี่ยก็ได้ราคาเพราะว่า บางทีเนี่ยคุณเห็น อย่างเงี้ยเหรียญทองคำอาจจะหลักแสนเนื้อเงินคุณก็ได้หลักหมื่น
ครับ แล้วก็เหรียญที่ระลึกรุ่นเก่าๆแบบอย่างเงี้ยเป็นเหรียญประพาสยุโรปร5อย่างเงี้ยเป็นเหรียญทองแดงอะไรเงี้ยครับอย่างนี้ก็หลายๆหมื่น
อ๋อ ถ้าทำความเข้าใจผมรอห้ารอหกอะไรพวกนี้คือรอห้าแพงสุดถูกไหมครับ
ใช่ครับเหรียญที่ระลึกจะ เหรียญกษาปณ์เนี่ยหรือว่าเหรียญวาระต่างๆเนี่ยร5จะมีราคาเพราะว่านักสะสม
แล้วก็มีเยอะสุดด้วยนอกจากรอเก้า
ใช่ครับร5ก็มีจำนวนอะมีจำนวนการสร้างที่หลายวาระหลายโอกาสครับ
มีหลายรุ่น
ใช่ครับ
อ๋อและแล้วรุ่นที่แบบเป็นเอกเลย ของรอห้าถ้าเจอแล้วแบบ
อ่า
ได้ตังค์เป็นแสนเป็นล้านมีไหมครับพี่โอ
มีครับอย่างเหรียญปราบฮ่ออย่างเงี้ยเหรียญปราบฮ่อแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้
อืม ไม่ได้ติดมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้เขาดู
ติดมา ครับ
เหรียญปากห่อได้เป็นล้านอยู่
ถ้าสวยๆยังหลักล้านอยู่ครับ
พวกนี้เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อเงินครับ
มีเนื้อเดียวเหรอครับ
อ่าที่พบเห็นนะครับส่วนมากจะเจออยู่แค่เนื้อเงิน
แล้วที่เราเจอเยอะๆอาจจะไม่แพงแต่เราเจอได้บ่อยๆของรอห้านี่เป็นเหรียญอะไรครับพี่โอ
อ่าเหรียญที่รองลงมาที่อาจจะเจอได้เยอะก็คือเหรียญช้างสามเสียนแต่ว่าเหรียญเนี้ยมีการเก๊ที่แบบเยอะมาก
พวกนี้ก็เล่นเป็นแสนเหมือนกันนี่
อ่าสวยๆก็ยังหลักแสนอยู่ครับ
คล้ายๆเหรียญบาทเหรียญห้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเหรียญที่จะทำออกมาใช้นั่นแหละครับแต่ว่าไม่ได้ใช้เอามาแจกเป็นที่ระลึก ในงานพระศพของพระองค์ท่าน
อ๋อ ทีนี้เรามารอเก้าบ้าง รอหกรอหกมีอยู่ใช่ไหมครับพี่โอมแต่ไม่เยอะ
อ่าทุกรัชกาลเนี่ยมันมีเหรียญที่ระลึกหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นล้อหกล้อเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อรอเจ็ดรอเจ็ดก็มี
มีครับเหรียญที่ระลึกมีหมดหมดหมดทุกรัชกาลครับ
แล้ว เขาเล่นกันมากเท่าหรือเราไม่ค่อยเห็นเราเลยคิดว่าเขาไม่เล่น
อือาจจะเรามาอาจจะไม่ค่อยเห็นมากกว่าครับแต่ว่าทางในวงการของเหรียญเนี่ยเขาก็มีราคา ของเขาเกือบทุกเหรียญใช่ครับ
เล่นหากันอยู่แล้ว ใครเจอ
ครับ
รอห้ารอหกรอเจ็ดรอแปดก็ได้ตังค์ทั้งนั้น
ได้ได้ได้ตังค์หมดครับ
แต่หลักๆเนี่ยที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นรอเก้า
ใช่ครับเหรียญที่ระลึกที่มีเยอะในปัจจุบันที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นรเก้าเพราะว่าท่านครองราชย์ นานแล้วก็
ครับ
แต่ละวาระก็ที่ระลึกออกมาแต่ละวาระแต่ละปีแต่ละปีอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่ามาถึงยุคปัจจุบันก็คือรัชกาลที่สิบ รัชกาลที่สิบก็มีเหรียญที่เราเล่นกันใช่ไหมครับ
ก็ มีทุกวาระเหมือนกันที่ออกมาแต่ค่านิยมจะน้อยกว่าจะน้อยกว่ารเก้าครับ
อืม แล้วตอนนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดผมถือว่าเป็นการ ฝึก ทักษะแล้วกันนะพี่โอม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญทรงผนวดไหมที่แพงสุด
ตอนเมื่อก่อนปัจจุบันหลักล้านแต่ว่าตอนนี้มันราคามันก็เริ่มหายลงมานิดนึงช่วงแรงๆหลายๆล้าน
หมายถึง
แล้วแต่ serial number ใช่ใช่เหรียญทรงผนวด
ทองคำใช่ไหมครับอืม แล้วก็จะมีเหรียญอย่างเงี้ยที่คล้ายๆสี่รอบรอเก้าใช่ไหมครับอันนี้คือกี่รอบครับ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้น่าจะสี่รอบของท่านเหมือนกันไหม
ใช่ครับอันนี้ก็สี่รอบเหมือนกันอันนี้สี่รอบของท่านเหมือนกันครับ
อ๋อ อ่ะแสดงว่าทุกบ้านเนี่ยมีโอกาสมีเหรียญพวกนี้แต่ว่าพยายามดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณเพราะว่าเขาอาจจะเล่นกับความโลภของเรา
ครับ ใช่ครับ
ความโลภกับความกลัวที่ทำให้เราเสียเงินมากที่สุดคือหนึ่งกลัวไม่ได้เงิน สองโลภอยากได้เยอะเพราะ
อยากได้ของแพง
ถามใครๆก็ได้เท่านี้แต่ว่าถามไอ้นี่แม่งกลับได้หลายๆเท่าตัว
ใช่ครับ
เราก็เกิดความโลภ
คือต้องหนึ่งอะต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าเหรียญกษาปณ์ที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยมันมีทุกบ้านนะครับมันมีเยอะเพราะว่ามันใช้หมุนเวียน ทำใช้หมุนเวียนเงี้ยซึ่งมันโอกาสน้อยมากที่มันจะไปเป็นแบบเหรียญหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเป็นอะไรเงี้ยมันไม่มันโอกาสมันน้อยแต่ว่าตอนนี้ทุกวันนี้ มิจฉาชีพอะมันอาศัยความโลภของเราอะ
ครับ
นั่นแหละเรามาหลอกเราเอง
โอเค วันนี้เท่ากับเหมือนมาฉีดยาได้ภูมิคุ้มกันนิดหน่อยนะครับว่า วิธีการหลอกวิธีการป้องกันตัวเอง และถ้า กลัว ถ้าได้ดูเทปนี้นะครับ เรารับซื้อนะครับอยู่ที่งามวงศ์วาน 27 สามารถ ส่งมาให้ดูก่อนได้ประเมินราคาก่อนได้หรือเอามาให้ดูเลยก็ได้ที่ร้านนะครับพวกเราก็ standby รออยู่รับซื้อในราคาสูงสุดเท่าที่จะซื้อได้ละกัน แล้วก็ บอกทุกคนนะครับว่าพี่โอมยังอยู่กับเราอีกหลายเทป เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้ให้ความรู้กันนะครับ ทั้งตู้เตียงสั่ง ถ้วยโถโอชามคือของเก่าของสะสมต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่โอมเนี่ย ทยอยมาให้ความรู้เราว่าแบบไหนที่ขายแล้วมันได้เงิน
ได้ครับ เดี๋ยวจะลองตัวอย่างมาให้ดูว่าอันไหนที่ในบ้านคุณอาจจะเจอแล้วได้เงินเลยอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านหลายชีวิตหลายๆล้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เอาแบบพวกสายทองแดงอะไรอย่างงี้ไม่เอานะพี่โอม พวกฟอยล์ทองแดงมาตรวัดน้ำอะไรอย่างงี้ไม่ต้องเอามาครับ <laughs> ไม่ได้รับซื้อนะ ของเก่าของสะสมกระเพาะปลา บอกว่าตอนนี้เป็นที่สนใจพอสมควรนะเหล้าเก่า
ได้ครับ ครับ
เหล้าขาวไม่เกี่ยว <laughs> และใครนะครับที่ดูแล้วอยากให้พี่โอมเนี่ยมาให้ความรู้เรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไปก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราจะจัดหาสิ่งนั้นเนี่ยมาบอกต่อให้ว่าแบบไหนนะที่มันได้เงินมากกว่าเขานะครับ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณพี่โอมอีกครั้งนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ